ข้างในถ้ำ มันต้องใช้เฟดให้มันสว่างหน่อย
พญานาคนะครับอ่าเดินไป
ตรงนี้จะเป็นส่วนโค้งของลำตัวนะคะ ที่เราเห็นใน YouTube เยอะๆ ใช่ค่ะลำตัวที่ขดเข้า
อ๋อ
เนี่ยนะเนี่ยนะ
ด้านใน
อ๋อนี่เป็นช่วงลำตัว
ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ ที่เมื่อกี้น่ะ คือเราถ่ายแค่ถ่ายรอเฉย
ครับ เดินไปอีก อ่าเดินไป นะครับ เดินไปอีก
ๆจ้าตรงนั้นก่อนเลย
นี่ เอาเดินมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเจอ
แป๊บนึงนะคะพี่
นี่
หนึ่งสองสาม
ถ้ำนา อยู่ข้างในนะครับ
ตรงกลางค่ะ เอาคนเดียว อย่าเข้าลึกนะคะ อย่าเข้าลึก น่าจะมืดเดินหน้ามาอีกนิดนึงค่ะ
ห้ามจับห้ามจับ ถ้ำนาคานะครับมีความสวยงามเลย
หนึ่งสอง
สวยงามใช่ไหม
นี่นะครับนักท่องเที่ยวเราก็มากัน เยอะเลยนะครับ
สองไม่ใช้เลยเหรอ
ไม่เฟด
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี้ได้รอยเยี่ยมนุ่มเฮียไทย
โอเค
ก็ไม้ก็ไม้
เอาด้วยเอาด้วย
ที่เราเอากล้องยมร้อยด้วยนะกล้องยม
กล้องนี้เลยค่ะจะได้ไม่เปลี่ยนบ่อย
อ่ะกล้องนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากล้องไหมเอากล้องยมเลย
ส่งให้กันถ่ายเลยถ่ายเลย
เห็นไหม
ภายในถ้ำนาคาเนาะ ดู น้องชายกับน้องไป
หมวกค่ะ เมาจริงนะ
ถ่ายแล้วเอากล้องไปปั่น
พร้อมนะจ๊ะ อย่าสัมผัสนะคะ อย่าสัมผัส
ช้าๆนะคะ ระวังลื่นนะคะ
ตรงไหนที่เราจะ ตรงไหนที่เราต้องไหว้ขอพร
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
เสื้อแดงเจียมมาก
<laughs> เดินไป
ระวังศีรษะนะคะ
อ๋อ ทางออก มันจะเป็นซอกหิน ถึงทางออกแล้ว
ต่อแถวข้างหลังค่ะ
หมู่สิบเอ็ดรอเลก่อนนะคะ
โอ้ เขาขอพร เอา
ต่อแถว
เอา ไม่ไม่ถึงเขาเอาหน้าไปอะไรขอพร
ขอพรที่เขาเขียนค่ะ
ขอพร อ๋อ ขอพรอะไรนะลุง
ขอพรโชคลาภการงานการเงินได้นะคะเบอร์ชื่อที่อยู่นะคะ
อ๋อ ใช่ไหม
ขอพร
อ่า
ขอพรเราต้องการเรื่องอะไรเราบอกท่านเลย
เออ
ตรงนี้จะเป็นสลิงนะคะ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวเรามาทางนี้นะคะ
ครับ ทางออกของถ้ำ
มาตามเลมาค่ะ ตามเลมาค่ะ
ครับ
ไปตรงไหนจ้ะ
ไปตรงไหนต่อ มันถึงทางออกแล้วเนาะหมดแล้ว
ตรงนี้จะเป็นหัวใจนาคา
ขออนุญาตค่ะถ่ายรูปอยู่ค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ
ครับผมเอาเลยครับ
ฝั่งนี้ก่อนค่ะ แม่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 มานี่ก่อนค่ะ ที่จะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า ครับ
ไปตามคิวเขา
ไม่ได้มอง